สิ่งที่เขาทำมีเป้าประสงค์หรือเป้าหมายที่จะทำอะไรกันแน่ ขอโทษพ่อพ่อหม่ำจกมกขอโทษน้องเอ็มที่จัดงาน แล้วก็สถานที่มันเกิดความเสียหายมันเป็นวงกว้างทั้งหมด เอาเรื่องจริงๆเลยผมไม่รู้เรื่องเลยผมเพิ่งมารู้ประมาณสักตอนห้าทุ่มเพราะว่าหลังจากที่ผมเสร็จงาน งานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เนี่ยผมก็ไปทำงานต่อ แล้วก็ลงจากเวทีประมาณห้าทุ่มก็ได้มีทางทีมงานสตาฟของงานเนี่ยเขาได้ได้ได้โทรไปแจ้งแล้วก็ส่งไลน์ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้ผมได้ดูผมก็ตกใจพอสมควรก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครับผมไม่คิดเลยไม่คิดไม่คิดแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แล้วหนี้สินเนี่ยของเราเราเป็นเป็นหนี้เขาจริงไหม
คือหนี้สินเนี่ยมันมันมันเป็นเงินที่เราทำธุรกิจกับเขาอันนี้เรายอมรับนะครับว่ามันมันเป็นเงินที่เราทำธุรกิจเขาแต่มันมีการพูดคุยกันมาโดยตลอดมันมีการพูดคุยกันจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเรายังคุยกันอยู่ตลอดเวลาจน จนมามีเหตุการณ์วันที่สามสิบเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมก็ตกใจว่า มันมีการพูดคุยและขอผ่อนผันมาว่าผมเนี่ยขอเสร็จงานนี้ก่อนแล้วก็จะมีการทยอยใช้คืนกันเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยผมประสบปัญหาเรื่องการเงินมาอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วเพราะผมจะโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกกับชีวิตของผมเลยว่าวันนี้ผมเจอปัญหาอะไรมาบ้าง และผมก็พูดคุยกับเขามาโดยตลอดซึ่งมีการรับทราบกันกันมาโดยตลอด ผมก็ยังแปลกใจว่าเขาทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมอะไรเงี้ยก็ก็ตกใจนะครับก็ตกใจก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ มีหลักมีหลักฐานการพูดคุยทุกอย่างครับ
หลักฐานเอกสารทั้งหมดเรามีหมดใช่ไหม
เรามีพูดคุยกันจนถึงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย ไม่ได้คุยกันมีสามสิบเมื่อวานก็มาเกิดเหตุการณ์ใช่ครับ
วันนี้เราเลยต้องมาแจ้งความ
คือเรามาลงบันทึกประจำวันให้ให้ให้ ให้ตำรวจได้รับทราบว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับผมผมก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เขาทำเขา มีเป้าประสงค์หรือเป้าหมายที่จะทำอะไรกันแน่ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ยังแปลกใจว่าก็คุยกันดีๆแล้วอยู่ดีๆก็มามาทำให้สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกัน ในเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ต้องขอขอชี้แจงว่าผม ไม่ได้ต้องการที่จะให้มีประเด็นนี้เลยกราบขอโทษทางสถานที่นะครับเซ็นทรัลเวสเกตขอโทษพ่อพ่อหม่ำจกมกขอโทษน้องเอ็ม นะครับผมที่จัดงาน แล้วก็สถานที่มันเกิดความเสียหายมันเป็นวงกว้างทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวมันรวมถึงคณะทางจัดงานทีมสตงสตาฟมันวุ่นวายไปหมดนะครับผมต้องขอกราบขอโทษจริงๆนะครับผมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับผมนะฮะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ